ค่ะท่านผู้ชมคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแอดเจตังคนผู้ไทย channel นะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะแอดเดินทางมาที่บ้านแซงบาดาลนะคะตำบลแซงบาดาลนะคะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ได้ยินข่าวว่านะคะศาล ปู่ศาลหลักเมืองนะคะตำบลแซงบาดาลนะคะท่านผู้ชมเลขเข้ามาแล้วสามงวดติดงวดล่าสุดนะคะ เข้าเอ่อสามตัวนะคะ เข้าสามตัวสองงวดนะคะ แล้วก็เข้าสองตัว งวดหนึ่งนะคะก็เป็นสามงวดติดนะคะ ล่าสุดตัวเลขเข้าสามตัวคือห้าสี่เก้านะคะ พี่น้องเข้าสามตัวนะคะ ซื้อไปซื้อมาถือทั้งตรงทั้งโต๊ดนะคะเพิ่นว่าถือกันเบิดบานเลยนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้แอดก็เลยมาหาคุณป้าไพนะคะ ตัวเลขที่เอ่อได้ก็คือสิตามตัวเลขของท่านสทแหวนนะคะ เพิ่น ได้จุดเพิ่น จุดเทื่อใดมีตัวเลขโชคลาภเท่านั้นนะคะมื้อนี้แอดมินก็เลย เอ่อมาไหว้ปู่นะคะ แล้วก็สิถาม ไอ้ไพ่เบิ่งนะคะว่าตัวเลขของ เอ่อท่านสทแหวนเพิ่นจุดไว้เป็นเลขตัวใดนะคะ แล้วมื้อนี้แอดก็จะขอตัวเลข ให้แฟนคลับให้ เอฟ ซี นำเทื่อเป็นโชคเนาะพี่น้อง ขอให้ได้โชคสามตัวนำกันเนาะค่ะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปพี่น้องคะไปติดตามรับชมนำกันนะคะ ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแอดเจตังคนผู้ไทยค่ะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ บ้านแซงบาดาลนะคะ แม่นอยู่บ่ปะ
เออ
บ้านแซงบาดาลนะคะ
ศาลหลักเมือง
ตำบลแซงบาดาล นะคะ ตำบลแซงบาดาล อำเภอ สมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะปะ
จ้า
ค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองนะคะ เมืองแซงบาดาลนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินจะมาขอพรโชคลาภนะคะ จากศาลหลักเมือง ได้ยินแต่ข่าวว่าเพิ่นถืกมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เราก็ไปอยู่เออ
เฮ็ดแนวเลอเว้าไทยแน่เว้าลาวแน่ เจ๊ต่างคือเว้าหลายภาษาแต่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องมันมันชินนะมันติดเป็นนิสัยไหม ค่ะ สวัสดีป้าแหวนโอ้บ่แม่นป้าแหวนป้าไผ่ค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ป้าไผ่คนสวย นะคะ มาห้านี้งามใส่องตองก็เก้าพี่น้อง โอ้ยได้ยินข่าวว่าเล็กถือข้ากันถือหลายงวดเนาะค่ะ
เออก็จะซื้อสามงวดแล้วค่ะมีงวดที่สี่
อืมถ้าว่าจะได้ก็ปะ
พอเริ่มมาบนพีเตอร์ก็ได้เบิดอยู่ได้ล่ะ
โอ
น้ำเพิ่น้
บอกค่ะ
บนแล้วเขาเจ้าก็มาเลี้ยงมาเกลือเพิ่นมาเอ็ดน้ำเพิ่น
ค่ะ
บะนั่นเลยเขาเจ้าบะตื้อเขาเจ้าก็มาเลี้ยงอันนั้นแหละมาบะมาบนไว้
ค่ะ ค่ะ ถืกพากันถืกสามงวดแล้วติ
เออสามงวดไปแฮงเด้อเขาเจ้าถือเทิงลอตเตอรี่เทิงอันนั้น
ได้ได้ได้จากไสค่ะคุณป้า
นี่นี่เด้อ
อืมขอขอนำอัน
น้ำปู่นี่แหละ
น้ำปูปูศาลหลักเมืองบ่ป้าไผ
เพิ่นให้อัน เออเออเจ็บขาเดี๋ยวนี้
อ๋อเราบ่ค่อยอันนี้
นี่ดิ อืมเราจุดไว้ให้แล้วไอ้น้องสิเอาก็เอาน้ำเพิ่น
เว้าให้ท่านผู้ชมฟังคักๆกะดูป้าเอ่อป้าแหวนนี่ลาวนี่เฮือนเฮือนเราติดอยู่นี่อยู่แล้วเนาะ
เออ จ้า จ้า
ค่ะ เพิ่นกะ
เออก็
คือเพิ่นมีเสียน
เออก็แล้วแล้วมาบำบัดอันนี้ซื้อ
บ่ อืม
ซื้ออันนี้มาถวายก็ก็คือสุข่อยกับ
ค่ะ
ว่าง่ายๆสุข่อยก็เป็นอำมาตย์นั่นละเสนาแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็มาเอ็ดนำเพิ่นมาเอ็ดทำความสะอาดเออ
อืมบุรบาทเพิ่น
ปฏิบัติแทนลาวแล้วก็ไปเป็นผู้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
มีขันบักเบงขันไปตื้อมาใส่บักไม้บักไรพวงมาหลอกมาไล่แล้วก็ซื้อมาเบิด
ค่ะ อื
ดอกไม้
ม
เราซื้อมาให้เบิดบ่เฮยะจักอันก็
เพิ่นบ่หายะจักอันแต่ว่าคันเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็สิเฮ้อซุเจ้าเฮ็ดเฮ้อ
อืมสุข่อยก็มาเอ็ด เออนั่นแหละจ้า
คันเพิ่นว่างเพิ่นก็มาเฮ็ดนำ
อืม มาเฮ็ดนำจ้าก็มานั่งส้มนั่งตื้อนี่แหละแล้วก็มานั่งเบิ่งนั่งแยงยำน้ำน้องยำนุ่งเอ็ดนั่นนี่ล่ะทำความสะอาดนั่นนี่แล้วก็มานั่งเบิ่ง
อืม คือเท่าเท่าที่ได้ยินข่าวมาแต่หนูคุยกับเอ่อเอื้อยแหวนแต่โดนเนาะแต่หนูมาถ่ายคลิปแต่แรกๆพู้นล่ะเราว่าเราถูกอีหลีแต่โดนๆพู้นหลายๆปีนั่นก็ถูก
จ้า จ้า เออถูก ก็เออถูกก็ว่า
แล้วบัดนี้ก็มาถูกอีกแล้วก็มาพัก
นี่นี่มาซ้อนเดียวสามงวดเออช่วงเจ้าบ่มานี่
พักช่วงหนึ่งเนาะ อ่ะค่ะ
ไปเลยไปเลขอันนี้ก็ไปนำเจ้าเลยได้ก็บ่มานี่สาวก็มาสามงวดนี่แหละ
ค่ะ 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 โอ้
นี่
ตอนนี้คือสามงวดซ้อนแม่นบ่ค่ะ
เรามาให้เออสามงวดซ้อนเลยเขาเจ้าถูกทุกคนเอาบ่เป็น
สามตัวเลย
อืม
ล่าสุดนี่ก็เข้าสามตัว
เข้าสามตัวล่าสุดบางยานี่ก็ได้เจ้าก็ถูกทั้งโต๊ดทั้งเต็ง
เพิ่นเพิ่นได้ฝันอยู่บ่เอ่ยแหวนได้ฝันอยู่บ่คะ
หึ โหแล้วก็พิจฝันเออคันเราจุดเลย
ผู้จุด เทิงฝันเทิงเลขธูปบ่คะจั่งใด
แต่เออบ่จุดแต่เลขถูกนี่แต่ว่าแล้วจุดแรกแล้วก็เมื่อแล้วก็ฝันดีแล้วก็ว่าแล้วฝันดี
อ๋อแต่ว่าเพิ่นหักเน้นเลขธูป
เขาหัน เออให้เอาเน้นเลขถูกนี่เรา
ฝันนี่บ่ตี
บ่ได้ตี
อ๋อ
อืมเราก็บ่ได้ตีเด้
เพิ่นบอกไทเฮาอยู่บ่หลายๆคนน่ะว่าเพิ่นจุดได้ตัวนั้นตัวนี้
เออบอกเบิด
บอกเบิดบ้าน
เออบอกบ้านเพิ่นมาก็ถูกนำลาวอยู่ได้ล่ะซุมอันเขาเท่าวิทย์เท่าอันนั้นเขาได้
ซะ
เพิ่นมาซื้อของแล้วเราก็บอกเพิ่นซื้อของก็บอกบอกบอกอืมโพดอยู่โพดอยู่ทุกคนก็ยังเอาบ่เป็นอยู่เลยเพิ่นนั้นก็มาทำความสะอาดนำลาว
เราก็โปรดภายอยู่เนาะป้า อ๋อ เราก็บอกข้อยอยู่เดะ
อืม
ได้เลขธูปนะตังไอ้เราว่า
เออก็ได้เลขถูก
ค่ะ
อืม
บ่แม่นดอกแอดมินก็เทิดโชคดีก็จักมาเฮ็ดบุญนำน่ะแหมป้าไผ
เออเออก็นั่นแหละก็แม่นอยู่
เธอว่ามีหั้นมีนี่ก็เออเฮ็ดอันนั้นอันนี้เด้อนะตังเอ้ยก็อยากเฮ็ดบุญนำสินะคะ
ยาม นั่น สุเจ้าก็บ่มาเนาะคือว่าเจ้าก็หายไปดนอยู่เด้บางหัน
หายไปอยู่ค่อยมาอยู่ก็บ่เห็นไผ
อืม ฮะ
<laughs> ก็เราหาเจ้าบ่เห็นแต่บ่คงโศกให้โศกหน้านะค่อยว่า
มีเพิ่นอยู่ เออไปอยู่ทุ่งนาช่วงบางหัน
ค่ะแอดมินมาอยู่พี่น้องแต่บ่เห็นไผก็เลยขี่รถไกล
ก็เลยบ่ได้มา โอ้สมพอ ขอนขอนไม้อันนั้นเพิ่นก็ให้แต่พุ่นแล้วก็แล้วเลย
ค่ะ อื ม
ขอนไม้อันนั้นก็
อันขอนไม้สิบเก้าเมตรเนาะ
อืม อืมนั่นแหละแล้วให้แต่พุ่นล่ะ
แม่ตะเคียนเนาะ
เออแล้วก็ให้จักเทื่อจักงวดสองงวดสามงวดน่ะแล้วก็เซาเลยเท่าใด
สรุปนะคะท่านผู้ชม
อืม
สรุปว่าเอ่อคือล่าสุด
อืม
ปู่ศาลหลักเมืองแซงบาดาลให้มาแล้วสามงวดติด
เออ
เข้าสามตัวนี่
อืม
จะ สามตัว
สองงวด
สามตัวสองงวดแล้วก็สองสองตัวงวดหนึ่ง
อืม งวดหนึ่งเอองวดแรกนี่
แต่ที่แน่ๆคือสามงวดติด
อืม
ล่าสุดนี่ก็เข้าสามตัว
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แอดเจตังเอ่อมากับคุณป้าไพ่นะคะซื้อน้ำน้ำแดง
จ้ะ หลัง
มาถวายปู่
อืมสบายเพิ่น
สาธุเด้อปู่ลูกหลานมานี่มาขออนุญาตบาดคำ
เออ <chuckles> อืม มีบาทเออ
ขอถ่ายทำขอตัวเลขโชคลาภไปฝากแฟนคลับ
เออ แฟนคลับ อืม
เอฟ ซี แฟนช่องก็บ่ได้มาดนแล้วก็สิขออนุญาตปู่ขอเป็นตัวเลขโชคลาภแน่เนาะ
แม่น เออก็ขอแล้ววะขอนำเดียวเอ็นเลยแหละ
ป้าไผ่เนาะ สาธุเด้อปู่เด้อให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานแหน่
อืม เพื่อดวงมัน อืม
เทื่ออัน
ข้อยหาเอานำเขาบ่เป็น
มีเงินใช้หนี้
อืมข้อยหาเอาเขานำเขาบ่เป็น
เห็นแล้วคือว่าเอาบ่เป็น
ตอนนั้นก็ ข้อยบ่ตัดสองตัวจักเทื่อ
เจ้าอันเป็นคนใจอันนั้นเนาะ
อืม อืมนั่นแหละนักไปสามตัว
ใจหนักใจมัน
กับนักลอตเตอรี่อืมพู้น
เจ้านี่เน้นลอตเตอรี่เจ้าบ่เอาอันมุดใต้ดินนำเขา
เออเออ มีข้อยก็นางเอก
ต้องเลือกสองทางป้าไผ่
กันนะเขาเจ้าก็เว้านั่นแหละโอ๊ยปวดสัว
เจ้าต้องเฮ็ดสองทาง คือรัฐบาลแล้วก็
อืม
มุดใต้ดินแหน่จักหน่อยจั่งสิมีโชค
นั่นแหละเขาเจ้าก็เว้านั่น บ่ข้อยก็เว้าอยู่ตัง
หนูเคยเฮ็ดแบบเจ้าแล้วหนูอู้ยหมดเงินหลาย
อืมบ่อันเออข้อยเว้าอยู่เว้าให้หมู่ฟัง
ค่ะ ค่ะ
เข้าพรรษานี่ข้อยเคยถูกเด้อเลขอันเก้าสี่สี่เก้าอันนี้ข้อยว่าถูกสองร้อยคูณสองร้อยพุ่นเด้อาแดงข้อยก็ได้เว้านำอาแดงอยู่ข้อยสิซื้ออยู่เด้งวดนี้อือเพราะว่า
เจ้าค่ะ ค่ะ
เลขตัวนี้ก็ตรงพอดีข้อยว่าข้อยก็สิซื้ออยู่ข้อยว่า
โอ้ ค่ะ
มาแล้วได้เรื่องไปซื้อลอตเตอรี่ห้าห้าเก้าสี่บ่มีบ่ได้สามเก้าสี่ข้อยบ่ไปตัด
อู้
เลขหวยใต้ดินบ่แม่ตัง
คันแข้ว
อยากเอ็ดคันแก้วยังว่า
<laughs> ค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ
ก็ยังอืม
กะจั่งซี้ล่ะ คนเอ่อ
แม่น
คนเสี่ยงโชคลาภ
โชคลาภอืม
ถ้าดวงไม่มี
บ่ใหญ่
บัดนี้เราต้องคิดเป็นแหน่จักหน่อยเนาะ
อืม
มุดใต้ดินจักหน่อยเนาะบัดนี้เนาะ <laughs>
เออ ถูกได้ก็ได้สิบได้ซาวบาทก็ยังดีเนาะพอได้ค่าพวงมาลัย
เพื่อได้ทำบุญนำแหม แม่น ได้น้อยดีกว่าบ่ได้หั้นแหม
บ่ได้เออก็นั่นแหละ
<laughs> เอาว่าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งนำเขาเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะป้าเนาะ
เออก็นั่นแหละบ่
เอาพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
เออเดี๋ยวเบิ่งหั้นนี่ อือเพิ่นให้งวดนี้
อันงวดนี้นั่นป้าแหวนน่ะขอไว้แล้ว
อืม เออขอแล้วนี่เลาขอสามตัวเลยเมื่อคืนนี้
งวดงวดล่าสุดเราก็ได้สามตัว
เออล่าสุดเราได้สามตัว
สามตัวเราจุดได้ตัวใดก็ป้า
หึ
สามตัวเราจุดธูปได้ตัวใดก็งวดล่าสุด
ห้าเก้าห้าเก้าสี่เด้ห้าเก้าสี่
เราจุดได้ตรงๆเลย
อันมันเป็นห้ามันเป็นห้าสี่เก้าเนาะ
โอ้ห้าสี่เก้า
นั่นน่ะเออนั่นแหละ
ซื้อกลับไปกลับมาก็ได้ตรงคือเก่า
กลับมา ค่อยนี่หาเก้าค่อยเบิ่งค่อยเบิ่งเพิ่นให้เบิ่งว่าหกทีแรกค่อยเลยว่าบ่แม่นมันเป็นห้าเด้แหวนข้อยก็เลยว่าน่ะไปเพิ่นก็เลย้ซื้อ
โอ บ่
อุ้มก็ถูกเด้มันเบิ่ง
โอ้ติ
มันก็มาเบิ่งมันก็เลยว่าอ้าแม่ไผเบิ่งให้
ค่ะ
ลูกแหน่ลูกคือเบิ่งบ่ออกแท้อันนี้เบิ่งทางเทิงบ่คือศูนย์เบิ่งทางทางใต้บ่คือหกเพิ่นว่าอุ้มเธออย่าไปเบิ่งยากซื้อเอาโลดห้าสี่เก้าแม่ก็เว้าส่ำนี้แหละ
ค่ะ ห้าสี่เก้าแม่นบ่
อือข้อยก็ว่าส่ำนี้แหละ
อันของของเอ้ยแหวนนั้นได้ห้าสี่เก้าเนาะงวดที่แล้วเนาะบัดนี้งวด
เอองวดที่แล้ว
งวดนี้เอ้ยแหวนจุดได้ตัวเลย
อันนี้ เก้าหนึ่งสี่
ตัวนี้บ่ค่ะ
จ้า
โอ้นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม ขออนุญาตเด้อปู่
นี่เก้าหนึ่งสี่
ขอปักธูปให้พี่น้องเบิ่งนี่เด้อค่ะ
ตัวอันตัวนี้เป็นสองเก้าหนึ่งเห็นดิ
นี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคือเดียวเนาะ
อือนั่นแหละเขาเจ้าก็ว่ามันเป็นเด็กตัวเดียว
อืม
นี่แหละมันอาจจะมาออกตัวนี้
ค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขของอันอันนี้จะเป็นตัวเลขของ
อืมมันเป็นตัวเดียว อืม
เอ่อ
ลาวจุด
ท่านรอง
ทันลอง
ท่านรองจุดนะคะท่านผู้ชม
อืม อืมนั่นแหละ
ขออนุญาตเด้อท่านรองขอเอ่ยชื่อเนี่ยค่ะก็ธรรมดามันเป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะเสี่ยงโชคเอ่อจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้อง
เออเป็นตื้อดอกเออเสี่ยงโชค <laughs> อืม แต่นี่เราคนแห่งสิเอานะไปบ้านเฮาเขาเจ้าพาด
งวดที่แล้วได้ห้าสี่เก้า
อืม เก้าจ้ะ
เข้าสามตัว
อืม
นะคะซื้อกลับไปกลับมาก็ได้ทั้งตรงทั้งโต๊ดเนาะนะคะขันมุดใต้ดินได้
เออหมูใต้ดินข่อยซื้อหวยบ่เป็นว่าไปซื้อบ่เตอบ่ซื้อเถอะอันนั้นเว้าอยู่ข่อยบ่ซื้อบ่ดวงบ่มีได้ตังค์ดวงเอ้ยบ่ดีช่วงนี้ยังว่ามาขอพรแต่น้ำลาวหั่น
ค่ะ ค่ะ งวดนี้ งวดนี้ท่านลองจุดได้เก้าหนึ่งสี่ค่ะพี่น้อง
อืม เออพุ่นล่ะชัดเจนเนาะ
กับบ่แน่ได้มันอาจมาออกบุญได้ป่ะนี่
อืม เออนั่นแหละก็เจ้าก็เว้าอย่างนั้น
งามอยู่ได้เลขป้าไผ่
งาม เออเขาเจ้าก็ว่างามเขาเจ้าก็ว่างาม
ให้เจ้าว่าอยู่บ่ ค่อยว่า
มันสิตัดเดียวนะ
มีโอกาสเนาะ
มีแหละเนาะมันออกสิบสี่เนาะเลขล่างบางอย่างหั่น
แม่นมันจะขึ้นถึงได้ป่ะนี่เนาะ
อืมมันสิขึ้นเทิงก็เว้าบ่ได้
เอาค่ะพี่น้องค่ะ
เอาก็ซื้อตัดเอาซับเอาซับเอา
อันนี้ก็เป็นความมักของไผของมันเด้ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะ
อืม อืม เออ
เพราะว่าแอดก็มักนำคุณป้าอยู่
อืม อืม
นะคะ ของแอดมินมื้อนี้ขอได้ห้าหกอีหยังน้อตัวสุดท้าย
อืม ตัวสุดท้ายจัก
เอาแต่เบิ่งอันเดียวเด้อป้าไผ่
อืม
ให้ป้าไผ่เบิ่งเธอบางเทื่อตัวเลขเขาบ่รู้มันอาจสิแบบชัดหรือบ่ชัดเราต้องรออีกนิดนึงค่ะ
อืมเป็นห้าหกแล้วทางเทิง
โอ้ป้าแหวนเราคือแม่นแท้ฮะ
แม่นเด้อเขาเจ้า
เนาะ
บอกเลย
เพิ่นบูรพา
ว่าบ่เฮอเพิ่อจุดเฮอลาวจุดผู้เดียวก็สิบ่แม่นลาวจุดทั้งสองหั่น
บ่
ทั้งสองอันเลยอืม
แต่ว่างามทั้งสองอันเลย
งามทั้งสองเขาเจ้าก็เว้าอยู่เห็นเขาเจ้าโศกันอยู่เมื่อวานนี่
ไปเอาสมุดมาจดกันเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืม
อืมจดไว้เด้อเออจดเบิ่ง
มาคุณคุณป้ามาดูเลขมาเบิ่งเลขกัน
แล้วมาขอโชคขอลาภนำหลักเมืองมาเบิ่งของลาวมันเป็นห้าหกแล้วทางเทิงแต่ว่าอันตัวนี้ของป้าแหวนกับตัวนี้ก็ของป้าแหวนหั่นเนาะอืมป้าแหวนไต่ได้เก้าหนึ่งสี่
เนาะ
แต่ว่าค่อยผัดเบิ่งนำนำแม่ใหญ่ผัดตีตีขึ้นบ่คือเป็นแปดใหญ่เป็นแปดหนึ่งสี่ค่อยผัดว่ามาเบิ่งนี่เพิ่นจะว่าเก้าหนึ่งสี่นี่ชัดแท้ค่อยมาเบิ่งในโทรศัพท์น้องหั่นนะค่อยไปตีขึ้นมันแล้วเกี่ยวกันอันนี้นะเลขอยู่ทางเทิง
ค่ะ อืม
นี่มันสิเป็นบอกอีบ่อุ่มเด้บาดนี้ นี่กำลังไต่ตัวนี้ของป้าแหวน
ท่านรองเพิ่นมือแม่นเลขแม่นเลขตลอด
เออก็จังว่าเขาเจ้า
เรามีดวง
คือลาวเฮ็ดแต่ลาวจุด
เราต้องอันขอบารมีนำเพิ่น
ไทบ้านเฮา เออให้แล้วเขาเจ้าก็เว้านั่นแหละลาวพูดเฮาเพิ่นก็คือได้อยู่เด้ซุมเขาเจ้ามาฟังเรา
แต่เพิ่นเพิ่นบ่อันนั้นดอก
หือเราบ่อำเด้อเราบ่ตั๋วคนพร้อม
ค่ะ
คันถูกก็ถูกนำเดียวเราว่าคันบ่ถูกก็บ่ถูกนำเดียวเราว่า
เราก็จะได้มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นเราก็จะถึกพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อันนี้เอ่อ ของสทแหวนเนาะ
เออ คือไต่เลขได้ตัวเก่ามันก็ยังว่า แต่ว่า
เก้าหนึ่งสี่เนาะปะ
อืมแต่ว่าตัวหนึ่งก็เป็น เก้าโอ้สอง
อีกตัวหนึ่งอันอีหยัง
สองหนึ่งเก้า
สองเก้าหนึ่ง
สองหนึ่ง อืมสองเก้าหนึ่งมันสิซับเดียว
สองเก้าหนึ่งนี่จักผู้ใดจุด
จักข้อยก็บ่ได้ถามเลาเดะข้อยได้ยินแต่น้องเว้าว่าตัวนี้ของเรา
อาจจะ ทางนี้บ่
อืมนี่แหละตัวของเรา
แต่ว่าเราก็จดไว้เพราะเลขมันงาม
เออเลขมันงามเด้ตัวนี้ลาวก็เว้าอยู่
เนาะ แม่น
ตัวหนึ่งหั้น เก้า สองเก้าหนึ่งเราบอกนางใบมันน้อยนะเขาโทรมาถาม
ปะอันป้าไพเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เจ๊ตังเนี่ยนะเลขเลย เลขกันเลย
มันชัดแหละ
เบิ่งค่ะ เป็นเลขเลย
โอ้ยแว่นตาก็บ่ได้เอามาเนาะเนาะ
เอาจะมาเบิ่งในกล่องข่อยค่ะ เอาค่ะนี่ เดี๋ยวเด้อ เอาจะเบิ่งในกล่องก็ดู
แล้วคือเป็นสาม
นี่แม่นี่แม่
เออเบิ่งเป็นสาม
มันสามหรือแปด สามบ่เออไผ
เบิ่งอืมสาม
ไม่จากกับแมงความเจ้าที่แม่ค่อย
งามแท้เด้อ
โอ้ยสามอีหลี
สาวงามแท้เด้อ
เฮ็ดห้าหกสามบ่
เออ งาม
สาวสาม
เนาะเฮ้ยงามบ่เลขสามแฮ่งงาม เอาอยู่แล้วแต่ดวงซุเจ้า
บอก สาธุเด้
อืม
อปู่ให้ลูกสามโตให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อปู่สิได้มาเฮ็ดบุญนำปู่เด้อ
นี่เฮ้ย งามแท้ อือ หกสาม
สาธุ
เออ
ถ้าแม่นว่าออกตัวนี้จะเอานางรำมาเลยค่ะ
มาลา <laughs> เอา
จะเอานางรำมาลำเลยแล้วก็จ้างแดนเซอร์แถวนี้เลยเนาะ
ลำเลยอืม ซื้อแถวนี้เลยเนาะเออจะไปหาฮือได้ละบ่อึดดอก
จะให้ป้าไผ่หาแดนเซอร์มานางรำมีแล้ว
เออ <laughs> มีแล้วจะไปชอบซุเทื่อ
ให้มันม่วนเลยอยู่นี่เนาะ
เออจะไปเอาดีแท้ แม่นอยู่
เอาเด้อปูขอเด้อจะสั่งขอในเด้อปูเด้อ
ห้าหกสาม อืม
สาธุ
อืม
ก็ได้
แม่น
เอาจะได้มาเฮ็ด
นี่
คันทึกนี่เจ๊ตังเสียจ้างหมอลำมาเลยค่ะ
อืม
ถ้าออกตัวนี้นะตัวที่เจ๊ตังจุดนะคะพี่น้องค่ะห้าหกสาม
เออนี่ เออ
จะเอา
สัตว์แท้
หมอลำมาลำให้ปู
อืม
ก็ให้แดนเซอร์มาเต้นน้ำแดนเซอร์บ้านเฮานี่แหละให้เขาได้เงินน้ำ <laughs> เนาะป้าไผ่
<laughs>
เอาอีหลีได้พี่น้องค่ะ
ฟ้อนเป็นเบิดอืม
สาธุมักเลขนี้พร้อมพี่น้องห้าหกสามก็สวยเก้าหนึ่งสี่ก็สวย
แม่น สวยเนาะ สวยอืม
สองเก้าหนึ่ง
มันก็สวย
สวยทุกตัวพ่อเจ้าว่า
อืม อืม
จัดจัด
แล้วเจ้าก็สิเล่นเบิดแล้วอันนี้
ป้าไผ่เจ้าใช้เอายังเอาหุ้นใต้ดินอย่าบอกเอา
ไทบ้านอือ เออเอาใต้ดินอยากได้ทางบ้านเด้ เอาใต้ดิน
เนาะ
ลอตเตอรี่ก็บ่ทันได้ซื้อเดะ
เนาะลอตเตอรี่ก็นิดนิดนึงคันเห็นก็เอาไว้จับไว้เนาะ
อืม เออก็สิเอาใบหนึ่ง เออ
เสี่ยงโชคลาภสลากกินแบ่งไว้พี่น้องแต่ว่าก็อย่าลืมมุดใต้ดินพร้อม
อืม เออสิบสี่มื้ออื่นสิบห้า
สิบหกก็เลขออก
อืม
อีกสองมื้อ
สิบหกก็ออกอีกสองมื้อ
ซ้ำอีกมื้อเดียวล่ะ
เนาะ มื้ออื่นก็สิบห้าเด้
เนาะ มันจะมีมันสิบ่มีเวลานะคะลอตเตอรี่บางเทื่อไปหา
แต่ว่ามันมัน มัน มัน มันบ่แน่เดะ มันอาจสิบ่แน่เด้อ ข้อยสิบอกให้
ฮะ
เพราะว่าวันแม่ก็วันที่สิบสี่
ฮะ
วันแม่มันสิบสอง มันสิมาออกสิบสี่ก็ได้เนาะ
นี่งามเนาะ โอ้มาสวยๆงามๆมือได้บาดนี้ปู
เพราะว่าสิบสองเออ
ลูกหลานมือได้บาดนี้
เพราะว่า วันที่สิบสอง มันต้องมาออกวันที่สิบสี่
สิไปจ่ายค่าน้ำบัดนี้
เออ
คันเลขตัวนี้ออกบ่อยากจ่ายค่าน้ำอยากจ่ายค่าหมอลำกับนางรำเด้อปูเด้อ
เออ เพิ่นให้ดอก
ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางมานี่นะคะ จากที่เอ่อคุณป้าแหวนนะคะ เพิ่นกะบ่บ่เห็นเพิ่นดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็จุดธูปให้อยู่เนาะป้าไพ่เนาะโชคๆมันหมาน้ำกันเนาะป้าเนาะ
จ้า ไปจ่ายค่าน้ำเขา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องคะผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าโชคดีมีโชคลาภนะคะจ้างหมอลำมาล่ำให้ปูเลยนะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้สุขๆมันหมานสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ